หวย3ตัวของท่านนายกนะ เดี๋ยว ไปดูข้อมูลกัน เปิดรูปแบบสลาก N3 หวย3หลักซื้อครั้งเดียวลุ้น4รางวัลนะครับ เปิดรูปแบบสลากกินแบ่งตัวเลข3หลัก วงเล็บ N3 นะครับผู้ซื้อเลือกหมายเลข แต่ละหลักให้ครบ3หลักและหลักซ้ำได้ยกตัวอย่าง1 2 3 4 5 6 6 6 6 8 8 8นะครับ9ไก่888ขณะที่รางวัลซื้อ1ครั้งมีลุ้นถึง4รางวัลทั้ง3ตัวตรง3ตัวสลับ โต๊ะ2ตัวตรงรางวัลพิเศษที่สุ่มหมายเลขจากกองสลากที่ถูกรางวัล3ตัวตรงนะครับ เมื่อวันที่12มิถุนายน2567นะครับมีรายงานว่าจากกรณีคณะมนตรีครม.มีมติเห็นชอบ ร่าง กฎกระทรวงการสมทบเงินรางวัลสลากกินแบ่งตัวเลข3หลัก พ.ศ.จุดๆเว้นไว้นะก็ คงรอ ผ่านสภาแล้วก็มาใส่ปีพ.ศ.นะครับพรบนี้นะครับก็คือว่า เสนอร่างกระทรวงมีสาระสำคัญเป็นกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการจัดสรรเงินจากการจำหน่ายสลาก ตัวเลข3หลัก นะครับรูปแบบสลากกินแบ่งตัวเลข3หลัก เรียกว่าหวย3ตัวเป็นสลากประเภทสมทบเงินรางวัลประกอบด้วยหมายเลขที่ให้เลือก3หลัก แต่ละหลักมี10รางวัลมี10หมายเลขแต่ละหลักมี10หมายเลขก็คือตั้งแต่0ถึง9 3หลัก นะงั้นเข้าใจง่ายๆก็คือเลข3ตัวนั่นแหละ เลขแต่0ถึง9แล้วก็ใช้ซื้อตั้งแต่000ถึง99ไม่กำหนดหมายเลขในระบบ ล่วงหน้านะครับโดยผู้ซื้อสามารถเลือกหมายเลขแต่ละให้ครบ3หลักสามารถเลือกจากซ้ำกันได้รูปแบบสำนักงานไม่เคยดำเนินการมาก่อนเมื่อซื้อ1ครั้ง3ตัวลุ้นรางวัลได้4ประเภทประกอบด้วย3ตัวตรง3ตัวสลับโต๊ด2ตัวตรง ผู้ซื้อต้องถูกทุกหมายเลขและถูกตำแหน่ง รางวัลพิเศษจะเป็นรางวัลสุ่มหมายเลขจากรางวัลที่ถูก3จะสั่งเงินรางวัล ที่บอกกันไป การซื้อทำยังไงนะครับ หลังจากประชุมหาข้อสรุป3ประเด็นหลักขาย 20-50 บาทคัดเลือกผู้ขายให้ผู้ค้าสลากดิจิตอลปัจจุบันหรือเปิดรับสมัครใหม่หรือให้ทั้งคู่ร่วมกันเปิดผู้อื่นทั่วไปเข้ามาขาย จะต้องมีระบบในการจำหน่ายแอปพลิเคชันเป๋าตังเว็บหรือเว็บอื่นเว็บไซต์หรือเครื่องจำหน่ายที่แบบพกพา หลังจากสำนักสลากได้ ภายใน6เดือนไม่เกินปีนี้ ศึกษาข้อผลกระทบ ต้องหมายต้องมาให้สารกระทบผู้ขายสลากถูกตามนั้นเลย ก็เอามาฆ่าหวยใต้ดินนั่นเองนะครับเอามาฆ่าหวยใต้ดินนั่นเอง